เรื่องแกล้งน้องขอให้ไว้ใจอ้ายเบนซ์ค่ะพี่น้อง แกล้งน้องแกล้งน้องดีดีค่ะพี่น้องย้อนว่าฮักเนาะย้อนว่าฮักว่าแพงอะล่ะเบิ่งตามความรู้สึกของเฮานะคะ พี่น้องก็คืออ้ายเบนซ์กับน้องยูรินี่ คือเฮามีความรู้สึกว่า ถ้าน้องยูริอยู่กับพี่เบนซ์เมื่อไหร่เนี่ยก็คือ เหมือนกับว่าอยู่กับอ้ายอ้ายชายแท้ๆแหมค่ะพี่น้องคือเพิ่นฮักเนาะเพิ่นกะน่าจะฮักน้องยูริคือจั่งน้องแท้ๆเดี๋ยวเฮามาเบิ่งกันว่าคราวนี้อ้ายเพิ่นจะแกล้งน้องแนวใดจะแกล้งน้องแนวใดนะคะ พี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งในคลิปเลยนะคะ ความน่ารักอ้ายน้อง
ยูริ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 ป่ะนี่
เออ แมงยูเดียวนี่
ยูริป่ะ
ล้วงลับจับเล็กน้องหน่อยครับพิธีกรของเราวันนี้ไปหาไม้
แม่นครับ
เคยมีแฟน
ไปหาไปเดี๋ยวไปหาไม้มาให้มันขึ้นก่อน
ไม่อยู่กับเป๋า
อันนี้
มีแฟนครั้งแรกตอนอายุเท่าไหร่ครับผม
ตอนมหนึ่งครับผม
ตอนนี้ยังบริสุทธิ์ไหมครับ
บริสุทธิ์ครับ
ที่การเขียวว่า
เมื่อวานปักตะไคร้แล้วผลออกมาเป็นยังไงครับ
ตก
น้ำท่วมหมู่บ้านนี้
หมดคืนเลยครับ
ตรงมาขึ้น
บ้านน้นตุนเถยเครื่องแข็ง
กลัวอย่าไปอย่าปัก
ยูริเอาเสื้อน้องมาใส่ทำไม
ตอนนี้สถานะเป็นยังไงบ้างครับ
ต้องร้องเพลงใส่สถานะ
สถานะของเฮาตอนนี้
เออ
หน้าที่ของอ้ายคือหยัง ซอยบอกอ้ายแน่เว้าสู่ฟังได้
เป็นยังไงนะ
บ่
เป็นหวัดหรือเป็นไข้เอายาอยู่บ่ ตันดังตี
ให้เพลงมันซึ้ง ซึ้งกว่านี้ก็มีเพลง
เพลงยังเอา
อาจารย์ดังๆบนแต่งไงไหม
นั่นครับผม
น้องโต๊ดไอ้กสิกดไล่
นี่ยังก่อน
น้องตัวอ้ายกับสิกดไลค์ครับ
เออ ดังมาคัก
ห้อง
ผม
เพลงนี่
ขอท่อนหนึ่ง
น้องไปกินหยัง คือเห็ดทองไข่อึงลึง แม่นน้องไปยืงหมากกะเบาหรือหมากซ้ำซา
พี่
น้องไปยืงหมากกะเบาหรือหมากซ้ำซา
พี่ขอเวลาสิบห้าวิขายตัวให้ เอฟ ซี มาดูคืนนี้หน่อยมีอะไรให้ดีบ้าง
ครับผม
หนึ่งสองสาม
ฝากในด้วยครับ
หมดเวลาครับผม
ยัง
ฝากในด้วยครับ อี พี ยี่สิบครับผมปัทมาวารินครับผมราคาบัตรหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทครับ
ไหนงานอะไร
หน้างานสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทครับผม
มาเชียร์น้องยูริแน่มา
มาเชียร์น้องยลียุทธหน้างานในเด้อครับ
อ่า เพราะยูริเล่นละครตอนที่อะไรตอนที่สามที่สี่นี่มันบอก
แม่แม่นครับผม
เพิ่งได้เรียนสองหรือสาม
ครั้งแรกก็ก่อนก่อน
มีมีข่าวมีข่าวในมาว่าช่องดัง เขาจับตาอยู่ว่าจะให้เป็นนักแสดง
ครับ
ภายใต้สัญญาของค่ายเพลงนะ แต่เป็นเป็นนักแสดงของเขา
ช่องดัง
อืม
รู้จากช่องเป็นเมืองเสหรือเปล่าอย่าออกไป จะไปออกช่องเป็นเมืองเส
ช่องพรครับ
จะซื้อ จะสิบห้ายูรีเป็นไรสดขายผ้าครับผม
ก็เลยเป็นหนุ่มเซียนพระ
เออสิบห้าเหรียญพระ ขายพระ เซาพระอย่ามาขายเออ
พี่น้องไปหาไผอีกครับ
สิไปเห็นไหมครับผม
เห็นน้องเบนนี่แหละครับเบิ้งเห็นครับ
ให้พ่อร้องเพลงให้พ่อกับสิพ่อให้ฟังหน่อย
หนึ่งสองสาม
จำจำบ่ค่อยได้
พ่อกับพ่อน่ะไหม
พ่อกับพ่อถ้าไปต่อเรามันฝืนใจอาย แล้วก็ยังต่อ
พ่อก็ได้
พ่อก็ได้ จำบ่ค่อยได้เลยตะกี้ผมร้องได้เบิดเพลงเลย
มันมันร้องเพลงคู่กับน้องเพลงหนึ่งไง ร้องเพลงขายบัตรคู่กับน้องเพลงหนึ่งไง
ร้องเพลงเหรอ
เอฟซีถามหาว่าพ่อกล้องไปไหน
ในพ่อเพลงน้องกดไลค์กับสิกดไลค์
เพลงอีกเหรอ
คือห่มคือเสียมือนี่เห็นเอาขึ้นหนาว
หนาวเป็นเป็นบัตร
เพิ่นเอาใหม่ลูกชาย
เป็นบัตรตากฝนฝนตก
บอก วันวันที่บวชเป็นพระเลยเหรอ
โอ้ยคันเป็นพระสีนี่ย่างเข้าไปหมู่บ้านเขาก็หมาเห่าด้วยนี่ ร้องเพลงอีหยัง
สัมภาษณ์เบนซ์สัมภาษณ์กล้องหรือยังวันนี้นะ
สัมผัสแล้ว
มีแฟนครั้งแรกตอนอายุเท่าไหร่ครับผม
มีแฟน
เที่ยวแรก
มีแฟนครั้ง
เจ็ดปีสิ
มีแฟนครั้งแรกตอนอยู่มมมห้า มห้าครับผมมีแฟน
เสียบริสุทธิ์ครั้งแรกเลยป่ะนะม่อไง
แมนเสียบริสุทธิ์ครั้งแรกคือม
ไฟเสียไฟเขาเสียเฮาแล้วเฮาเสียเขา
ผมเสียเขาผมเป็นเด็กหน่อยบริสุทธิ์พุทธทอง
ม่อไง
แล้วหลังจากเมื่อนั้นมากันเลย
ฮะ
ก็เลยเป็นกล้องไว้อยู่สมุทรพี่น้อง
อะไรโกรธอะไรแค้น
ก็หลา
เมีย
บอกไปสั่นละ
พี่กูบอลไปใช่ปะ
โอเค
นี่